คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ชอบสิ่งต่างๆหลายหากได้มีเจตนาร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
ขอให้ความกล้าของพวกเรา อยู่เหนือความรุนแรง ซีรีส์ The Terminal List ค่ะ เป็นภาพของ Dark Wolf ในช่องทางของ Prime Video ค่ะ มีประมาณ8ตอนประมาณค่ะต่อประมาณไปงั้นนะคะ ให้มันดูส้นตีนนะ มา แล้วก็ภาคแรกค่ะ ไปดูภาคแรกของกันเลยค่ะ The Terminal List ค่ะ ที่เป็นคริสแพทเล่นค่ะ มีหน้าประมาณ8ตอนเหมือนกันค่ะจำตอนไม่ได้นะคะ ไม่เรียก ไปดูเองค่ะ มีเน็ตมีอะไรก็ไปดูเองค่ะ8ตอน ไม่ได้กวนตีนค่ะ แต่ว่าแบบ ไปดูเองเถอะ โอเค แล้วก็เนื้อเรื่องคือถ้าดู The Terminal List แล้วอะ ภาคเนี้ยคือใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันแนวทอมเคลนซี่ ผสมแบบ Bourne Identity Bourne Supremacy Bourne Ultimatum ประมาณนี้ แล้วก็แบบ เหมือน24 24 hour ค่ะ24 ชั่วโมงวันอันตราย Mission Impossible 007แล้วก็บวกกับ operation ต่างๆ ปฏิบัติการต่างๆค่ะเดือดๆบอกเลยว่า รู้สึกว่าสดใหม่มาก ถามผมนะ สดใหม่มาก แต่มันก็ไม่มีกลิ่นแบบมัน shooter ค่ะ shooter คนละหำเดือดอ่ะ แล้วผมเข้าใจแล้วว่าถึงว่าพี่แกมบิดเราอ่ะ พี่ไทเลอร์คิดเนี่ยทำไมแบบไม่อยู่ในเดดพูล เขาว่าซีรีส์เนี้ยผมบอกเลยว่าทั้งชุด อุปกรณ์แต่งตัว อุปกรณ์แต่งปืน อุปกรณ์สื่อสารในเรื่องอะโห ผมบอกเลยว่ากรี๊ด และพี่ไทเลอร์คิดอะพระเอกของเรื่องที่ใส่หมวกเนี่ยในเรื่องในปกก่อนเลยค่ะ เอาจริงนะคือผมอะ ดูพี่เขามาโห คือเมื่อพี่ผมสั้นไหมคะตั้งแต่เอาจริงๆนะ Battlefield ที่เป็นเรือรบอะค่ะ มีริฮันน่า มีอะไรเงี้ยมีพี่เลียมนีเซนอะค่ะ อันนั้นก่อนมา แล้วก็มาต่อด้วย Salvage Benicio del Toro อ่ะ Salvage โปสเตอร์เดือดมากกันหนังไม่เดือดค่ะ แล้วก็มาต่อด้วย Lone ไม่ใช่ต่อไปที่จอห์นคาร์เตอร์ก่อนหนังของดิสนีย์ที่เจ๊งนะคะที่ข้ามเวลา โอ้โห ผมชอบนะจอห์นคาร์เตอร์ผมชอบจริงผมชอบ ดูซ้ำก็ได้ ผมชอบมากเลย แล้วก็มาต่อด้วย Lone Survivor 4คนตะลุยหุยมีระยิงกันเดือดมากนี่ก็เดือด มีวิธีได้คิดอยู่ด้วย แล้วก็ต่อมาอีกเรื่องนึงที่ต้องคุยเพราะว่ามันเดือดจริงๆ พี่เขาแบบความเท่อะแล้วอีกอันหนึ่งคือ Only the Brave Only the Brave คือที่เป็นแบบไฟป่าที่อเมริกาที่เดือดๆอะค่ะ ที่เป็นเรื่องจริงอะค่ะสร้างกับ based on true story อะค่ะ แต่ในพระเอกคืออีกคนหนึ่งที่เป็นเล่นแบบ Fantastic Four เวอร์ชันนั้นอะ ไทเลอร์คิด ไว้หนวดก็สตีนอะ <laughs> จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมจะ ไว้หนวด <laughs> ขอไปค่ะ แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งจะเจอพี่เขาคือ อเมริกันไพเนอรัลที่เป็นเหมือนพา นางเอกอะไปดินแดนที่แบบ นั่นน่ะสนุก สนุกคนภาคคนเดียวกันเลยแล้วแบบ อื่นๆตึงๆอะบรรยากาศแบบ ความเท่อะคือแนว partner พาเดินพานี่ก็สนุกค่ะไปดูได้ค่ะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งคือ โผล่มาคือ The Terminal List เลยค่ะ ภาค The Dark Wolf ภาค Dark Wolf คือผมดู The Terminal คือผมชอบ Kid Pat Kid Pats Dark Lord แล้วนี่แหละค่ะในมาเวลอะค่ะผมชอบแก เนื้อเรื่องนี้คือมันโหมันหลอนมาก ที่พระเอกก็หลอนมากว่าพระเอกก็รู้เรื่องว่าพระเอกก็แบบยังไงวะมีจริงเหรอเชื่อปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย สุดท้ายคือมันก็ และคืออันนี้คือเล่าต่อคือ The Dark Wolf คือแบบเชี่ยมากบอกเลยว่าสุด เอาจริงค่ะมาประมาณนี้ค่ะถ้าชอบพี่ไทเลอร์คิดถ้าชอบแนวที่ผมบอกอ่ะนิยายของแบบ เขาเรียกอะไรนะทอมเคนซี่บอนนี่ตี้ไอ Mission Impossible ต่างๆเนี้ย ดูเถอะ24 hour ดูเถอะ ประมาณนี้ค่ะผมตัดเลยนะ ที่มันคะขออนุญาตขึ้นspoil หน่อยนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเขาได้10 9 8 7 5 4 3 2 1 0ไปค่ะขึ้นได้หน่อยนะคะทีมงาน ขออนุญาตขึ้นมีคำหยาบด้วยนะคะเพราะมันแบบ โหใส่ไปแล้วค่ะ คือโอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ ได้โคตรดีอ่ะคือฉาก เนี่ยฉากแรกค่ะฉากสมบนสะพานอ่ะเปิดเรื่องมาที่เป็นยิงกันนะคะ คือโอ้ฉากสะพานทำดีมากเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำแควเราเลยค่ะ แล้วยิงกันเป็นการส่งตัวประกันเข้าไปกันแล้วยิงกัน ทุกอย่าง operation การปฏิบัติงานต่างๆอยู่ภายใต้ The SEAL Team 8 ทีม 7 ทีม 6 ทีม 5ไม่รู้ค่ะในการเตือนโอ้โหโคตรเดือดมีปืนกลปืนที่เป็นกระสุนเจาะรถถังค่ะยิงกันสนั่นหวั่นไหวมี sniper คอยซุ่มข้างนอก โคตรดี แล้วปืนพี่ๆเขาแบบแล้วคนเล่นปืนเดี๋ยวรู้ว่า แต่งมาเป็นสีทรายไม่พอ ใส่เก็บเสียง ใส่ red dot ใส่ scope สองที่เป็น scope แบบ scope เอียงอะ scope เขาเรียกว่าอะไร scope ข้างอะค่ะ คือถ้ายิงใกล้อะใช้ scope red dot ต่างๆ ถ้าแต่แบบใช้ซูมอะพลิกปืนไปอะ อีก scope หนึ่งอะอยู่ข้างๆโอ้โหโคตรเท่อะผมบอกเลย แล้วคือด้วยฉากยิงกันตั้งแต่นั้นมาเปิดเรื่องมาค่ะ แล้วก็คือมันเป็นความเป็นเครียดในเรื่องนะคะ คือมันไม่ยิงตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าทางผมนะผมบอกว่าเดือด แล้วก็มีฉากแบบ ไป operation ต่างๆประมาณมาจนมาสุดที่ฉากนี้ผมต้องโน้ตไว้ เพราะว่า ฉากที่ด่า คือพระเอกเป็นทีม SEAL ใช่ไหมคะ SEAL มีทีมที่สองที่สามที่สี่ SEAL Team Six คือคนนี้ไปฆ่าบินลาดิน พี่เขาเป็น SEAL ทีมต่างๆมา แล้วก็ มีคนที่แบบชี้เป้า เป็น CIA เขาก็ทำงานร่วมกัน ถ้าในประเทศเขาจะเป็น FBI ในการทำงานร่วมกันในการสืบสวนต่างๆนี่หมายถึงในการนอกประเทศอะ CIA มีข่าว อ่ะมีข่าวเอ้ยคือมุมมองของ SEAL ใช่ไหมทีม SEAL อันนี้เป็น CIA มา CIA โอ้โหการปฏิบัติการนู่นนี่นั่น แต่ที่ผมดูนะสุดท้ายแล้วอ่ะ bottom line เดี๋ยวแบบว่าผลประกอบการต่างๆอ่ะคือเพื่อประเทศชาติค่ะ เรารู้สึกว่าโอ้แม่งเจ๋งอ่ะคนเรื่องรักชาติเราพุ่งพล่านเลย แล้วที่บอกว่าคือมี CIA เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บ เขาก็มีสายข่าวเขามีนู่นนี่นั่นแล้วพระเอกเราชื่อเบนเนี่ยพี่ไทเลอร์คิดเนี่ยชื่อเบน แกเดือดมาก ไอ้ฉากที่แกด่า CIA ด่าหัวหน้าแก แล้วหัวหน้าแกที่คุมฐานเนี่ยชื่อของ ฐานที่แกอยู่คือฐานของFOB ก็คือ Forward Operation Base คือแนวหน้าฐานปฏิบัติการแนวหน้าค่ะ แล้วก็มีพวกแบบ CIA จากแลงลี่มาแลงลี่คือสำนักงานใหญ่ค่ะมัน Head Office อย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วเขาด่ามึงกล้าไปบอกไปโอ้คนพากย์โคตรโคตรดีอ่ะ ผมบอกเลย พามวิดีโอผมอยู่ในใจแล้วอ่ะ ไม่รู้นะ คือขึ้นชื่อเรื่องพากย์ถามผมขึ้นชื่อเรื่องพากย์ Netflix ต่างๆ Max อย่างเงี้ยอ่ะทำไมเท่าแก เออโหดแค่นี้หาว่าเล่นอีกเหรออย่างเงี้ย มันตลกอ่ะ มันไม่ได้อารมณ์อ่ะโอ้ยฉาก พี่ไทเลอร์คิดด่าไอ้ในห้องนั้นอ่ะ ที่แกเข้าไปแบบ คือความสุดคือ ที่แกด่า CIA ด่าผู้บังคับบัญชาแกแล้วแบบ เพื่อนแกที่เล่น Umbrella Academy อะพี่สูงสูงอะ ที่เป็น number เท่าไหร่วิธีสูงที่สุดอะที่เป็นพินแบบมนุษย์หมาป่าค่ะพี่หัวหน้าก็ห้ามเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยพอแล้วแกก็ด่ามึงกล้าไปบอก ข้างนอกไว้ล่ะอย่างเงี้ย เชี่ยพวกมึงโหฉากนี้ สื่อทุกอย่างเลยค่ะผมบอกเลยว่าสื่อทุกอย่างครบมากเลย ในแง่อารมณ์ของสะใจมามากเลย แต่ในแง่ทางอาชีพปฏิบัติการอ่ะมันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ก็ยังสุดอยู่อะค่ะ ชอบชอบ แล้วก็ต่อมาจากที่เขาด่าก็ไปอีกฉากหนึ่ง ที่แกตัดสินใจหลอกล่อ CIA ต่างๆนานาเพื่อที่ไปปฏิบัติภารกิจที่ไปล่าไอ้มันอี ล่าคนคนนึงอ่ะ แกไปแกบุกขึ้นมาโฉฉากที่ตึกยึด ทั้งยิงกันในข้างล่างเป็นกำลังเพื่อ โห คือมันคือการปฏิบัติการคือ operation นะคะมันสวยงามมากๆเลย คือคนเล่นปืนคนบ้าสงครามอย่างผมอะชัด คือจะหาคนมาเข้าใจเหมือนกันอะมึงต้องดูหนังแบบเดียวกับกูดูอะ การเข้าเวลาผมเล่น PUBG อะผมยิงตัวนี้ให้นะยิงตัวไกลให้ผมหน่อยยิงให้ผมหน่อยผมจะเข้ากูโดนยิงตลอดเลยเพราะเพื่อนไม่ยิงให้กู <laughs> ฉากยึดตึกอะค่ะพอยึดตึกไปแล้วไปเจอไอ้คนที่เขาตามหาที่ จากสะพานอะ แล้วแบบรู้แม่งเอาเด็กของลูกของลาบแกมา แกก็ฟิลขาดแบบจังหวะนั้นผมเข้าใจเลยอะที่แบบพุ่มกับพยายามจะสื่อนะ ให้พระเอกเราดูแบบดูหลุดดูบ้าด้วย ผมบอกเลย ใครจะทนวะแบบ มึงเลือกให้อย่างนี้ใส่พวกกูอะ แต่แกก็ยิงตรงคอค่ะยิงขึ้นสมองอะปั้งเรียบร้อยแบบ แล้วแบบเพื่อนมาแบบเจสันลิสต่างๆพระเอกเราอะคริสแพทอะเข้ามา โอ้ยแกแบบนี่นะไม่ใช่นะทุกคนเห็นใช่ไหมแบบ ไอ้นี่มันแบบขัดขืนมันแบบมีรีโมทข้างๆนิ้วแต่กดระเบิดดีกันนะตามนี้นะ ทุกคนช่วยหมดเลยทุกคนก็มาตัดไอ้กำไอ้ที่รัดข้อมือค่ะเหมือนกุญแจมืออะ แบบให้พยายามแบบเหมือนพยายามจะสู้อะพี่บอกไม่ต้อง ไม่ต้องช่วยกู ถึงจะย้อนเวลายังไง กูก็จะยิงแม่งอยู่ดี ไอ้ชี้โคตรเท่เลย กูไม่ขอโทษนะที่กูฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย แต่กูขอโทษนะที่ทำให้มึงเดือดร้อนเอ้ยเหี้ย มึงก็เท่ชิบหายเลยพี่ไทยนะคิด มึงก็หล่อกูก็ไม่ไหวกับมึงแล้วอ่ะมึงก็เล่นดีหล่อขนาดนี้มึงยิ่งบทขนาดนี้ส่งได้ไหมวะ ใครจะไหวคะ ก็ได้บอกว่า แล้วก็พอแกออกจากเซียวปุ๊บฉากต่อเนื่องกันมา แกโดนไอ้พี่ที่เป็นแบบหน่วยทหารราบอะค่ะที่เป็นแบบเหมือนรุ่นใหญ่อะค่ะ ชวนไปทำงานด้วย เลยพี่อำมาลาคันมี่พี่ตัวสูงอะก็บอกว่า เออไอ้เบนอะ ถ้าเลิกคิดเราอะ ต้องรู้จักอย่างเบนบ้างนะมันยังจะแบบหลุดขึ้นไปใหญ่โอเวอร์ชันจะพัง ไอ้เหี้ยแล้วฉากขึ้นไปล่าไอ้ตอนออกกลางคนเนี่ย และไอ้พี่ตัวสูงก็ขัดตอนที่มันแบบออกจากในผับอะค่ะฉากในผับอะ แล้วเจอทีมมีคนหนึ่งที่เขาพนันกันอะนี่ก็ตลกดีแล้วจนแบบหนีออกมาปุ๊บแล้วแกไปตามไล่คนตะวันออกกลางที่หนีมาไอ้เหี้ยพี่ตัวสูงอะเขาได้ เบลล่าคะแนนมี่อะซัก ปั๊บปั๊บใส่ลูกกรงอะอีกคนที่จะหนีอะไอ้ตะวันออกกลางอะ อีเพก็ถามอะ โห เบรกไอ้เหี้ยละ ผมก็ฮา โอ้ก็ฮาแบบว่าทุกภาคอย่างนี้มันสะใจไว้จ่อยพวกผมอะ ผมดูผมก็ฮา และไหนนะโหผมจะบอกว่ามันสนุกมากฉากในการปฏิบัติการในการลุยอะ มันสนุกเหมือนเป็นหนังแต่ละอันผสมกันนะมันเป็นซีรีส์ อาจจะไม่ได้รวดเร็วดังที่ใจหวังแต่ว่าไม่ได้ช้าถามอะไรก็ดูได้ สนุกนะแล้วก็ฉากรถไฟใต้ดินที่ผมจะจดไมค์คุยกับ พี่ๆนะคือ ฉากรถไฟใต้ดิน ทุกคนปฏิบัติการลุยกันไปแต่ละนะ จนในทีมที่ไปพามา อุ้ยตั้งมาอย่างดีผมคิดว่าโอ้โหเฮียเอ้ยแม่งต้องดังแน่นอนเขาดังอยู่คนนี้ก็ดังอยู่นะ ไอ้เหี้ยมาโดนฆ่าง่ายๆเลย เพจแล้วเขาวอกลับไป ไอ้เฮียนี่ตายในหน้าที่เนี่ยขอไปล่าต่อเลยส่งเขาย้ายเข้าไปคนเดียวเดี๋ยวขอตามไปด้วยเพจมันฟิลขาดนะ และไอ้เจ้าของปฏิบัติการนี่พี่มืดเล่นดีสัตว์ ฝากจัดการไม่ด้วยนะ แกมันแก้แค้นให้ค่ะเพจเข้าไปในภายในรถไฟอันนี้มีตัวอย่างในพาวิดีโอของไทยค่ะ มีตัวอย่างอ่ะ พี่โคตรเดือดตอนนั้นพี่พระเอกอย่าซัดอะแบบ คือพระเอกมันเป็นคนไม่กลัวอยู่แล้วตัวก็ไม่ได้สูงนะคะแต่ว่าเจอไอ้ตัวฝั่งของเขาที่มันสูงกว่าแล้วฝั่งเขามันถือมีดในไฟใต้ดินนะพระเอกก็แบบนั่งลงรอ ข่าวปิดกล้องให้หน่อยคือหลังบ้านอะปิดกล้องให้หน่อยแกจะลุยอะแต่เฮียฉันทำคิดในใจเฮียปล่อยจำจับแม่ แกก็ลุกเดินไปแบบเหมือน หนังแบบมันเท่อะโมบิลมันหนังคิมบ็อกซอนคิมบ็อกซัมอะไอ้ที่ไอ้ตากแตนอะภาคสองภาคแรกของตากแตนอะ ที่พระเอกเดินลุยฉากแรกอะไปดูฉากแรกคิมบ็อกซอน จอนโดยอนมั้ง ที่เล่นแบบฉาก erotic กับแบบ เฮาเมน กับกงยูอย่างเงี้ยไปดู ตอนเขาเดินถือเข้ามาลุยถือขวานเดินเข้ามาลุยกันไปเล่นเป็นยากุซ่าพี่เราได้เล่นหนักกว่าบ่อยๆถือดาบอะลุยกันอะเหมือนกัน ก็ตอนที่พี่บอกตัดกล้องให้หน่อย ไทเลอร์พี่ไทเลอร์คลิปบอกตัดกล้องให้หน่อย แล้วแกลุกขึ้นไปเดินผมจะต่อยกันจับแม่เลยไอ้ฮานะชักมีดมาพี่เพชรชักมือยิงป๊อกป๊อกป๊อก ฮะ ผมคิดว่าใส่เมียวกัน เฮียอะไรวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรแต่คือหนึ่งในฉากที่ชอบอะค่ะมันก็เจ๋งอะอันนี้คือแบบ ไอคนที่โดนฆ่าทีมไม่อะคิดนี่ผมคิดเลย นายพี่โหน่งมาเฮียเอากูมาฆ่าไอ้มัมอย่างเงี้ยเลย เฮ้อ มึงเอากูมาฆ่าไอ้เฮียมึงเอาเฮียนี่มา เหมือนกันเลย ไอ้เฮียผมนึกเป็นระดับบอสมาฆ่าทีมแกอีคนธรรมดาไปหาเลย แล้วก็อีกอันหนึ่ง ฉากยิงกันที่มิวนิก คือเหมือนฉากที่พระเอกเลยชิงกระเป๋า แล้วก็ฝั่งนู้นแบบมันคือปฏิบัติการที่มันซับทับซ้อนอ่ะมันหลอกโดนหลอก ไอ้คนที่ป้องกันกระเป๋าคือหน่วยข่าวกรองของเยอรมันไม่มีอิหร่านเลยแม่งยิงกันยับเลยโอ้โหนึกว่าทำกระสุนทำมาเพื่อศึกนี้ และปฏิบัติการโดนแทรกแซงถึงผมบอกแบบนอกหนังทอมเคลซี่แม่งหนุก ยิงกันยับไปค่ะยิงปังปัง แล้วทีมพระเอกก็มาช่วยกันแบบพากันหนีพระเอกก็แบบไปจนพระเอกไปกับ ไอ้ มอสซาดค่ะ มอสซาดผู้หญิงที่เป็นภาคสนามอะที่ไม่ได้เป็นไอทีมหลักมากนะ มอสซาดคือหน่วยปฏิบัติการคล้ายๆเหมือน CIA เหมือนแบบ ของอิสราเอลค่ะ หน่วยพิเศษอะเหมือนเป็นหน่วยแบบ ข่าวกรองเหมือนเป็นหน่วยทุกอย่างอะปฏิบัติการแทนรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ พระเอกโดนยิงจากข้างหลังปังปังปัง แต่ยิงใส่ชุดเกราะนะคะกับของกระสุนนะคะ ผู้หญิงของมอสซาดยิงเพื่อที่แบบไปทำงานต่อเพจฟื้นบุ๊กตามไล่ล่าจนไม่ฉากต่อเนื่องมาที่ฉากโรงแรม โอ้โห หน่วยรบอิหร่านหน่วยรบพิเศษอิหร่านบุกเข้ามาพระเอกกับ ของหน่วยมอสซาดสองคน แล้วแบบพระเอกไม่เชื่อใจนู่นต้องวางนู่นนู่นนู่นห้ามใช้ปืนห้ามใช้อะไรพระเอกพาหนีมาแต่ฉากนี้ดีชิบหายค่ะยิงกันสะบั้นหันแหลกเลย แล้วคือคนที่ฝึกมาอย่างที่บอกอะเวลายิงเปลี่ยนจุดต่างๆนานาโอ้ย ไม่แปลกใจค่ะมันเจ๋งอะ ก็คือหน่วยรบของอิหร่านกับหมุกอะ โอ้โหเจอสองคนสกัดแบบ โคตรเทพจะพูดยังไงอะ ฉากเนี่ยแล้วก็ตัดมาฉากหนึ่งโหยก็ยิงสะบั้นหันแหลกมันฉากเครื่องบินที่เป็นแร่นิวเคลียร์ ที่เป็นแร่อุปกรณ์แล้วว่าตอนก่อนจบคือตอนที่ test กันพระเอกคิดไงว่า ฉากแม่งโคตรกดดันเลยผมบอกเลย คือพระเอกเอาอุปกรณ์นิวเคลียร์สร้างอุปกรณ์นิวเคลียร์ค่ะของปลอมมา แล้วก็ฝั่งอิหร่านมาเช็คปุ๊บ คือเขาเอาเครื่องมาเลยว่าถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวคือของจริงถ้ามันขึ้นเป็นสีอื่นคือของปลอมพระเอกก็ตื่นมาว่ารอคือโหกูยิงเงินกันแน่ๆ แต่ประเด็นคือพระเอกโดนหักหลังตีคือมันตรวจพบเป็นเขียวคือผ่าน ที่กล่องที่พระเอกเอามาคือของจริงพระเอกก็เชียร์แล้วไง แล้วก็บอกกับเพื่อนแกมี3คน แกก็บอกเชียร์เอาไงอยู่ว่าแบบ เฮียใครเป็นคนทำอะแกก็เพิ่มราคาว่าแกโดนหักหลัง แต่หักหลังไม่หักหลังไม่รู้แต่นิวเคลียร์แน่แต่เข้าอิหร่าน แกก็คิดว่า แต่แกบอกโมคือล่ามแกที่อิรักเป็นทหารอิรักอะกลับมาพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เพื่อนแกคนหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเป็นพี่น้องของคริสแฮมเวิร์ดของแบบตระกูลแฮมเวิร์ดอะค่ะ ไม่รู้เขาเป็นใครเป็นพ่อหรือเขาหน้าแก่มากเลย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะพี่เขาชื่อลุคแฮมเวิร์ด ไม่รู้เขาเป็นน้อง น่าเป็นน้องคนเล็กนะผมเดานะคะน้องคนเล็กของพี่ พี่คนโตคือพี่ทอเราเนี่ยคริสแฮมเวิร์ดค่ะ แล้วก็ คนรองมาคือเลียม แฮมเวิร์ดนั่นคือพี่เขาคือลุค หน้าพี่โอเคโอ้อะไรนะเขาเป็นพ่อ โอ้ยค่ะแต่ว่าเว้ยนะ ไอ้คนดี ไม่รู้จะพูดยังไง โอเคก็บุกเข้าไปยิงเครื่องบินที่ไหน ที่ take off ค่ะแกได้ยิงแกบอกฝากยิงนู่นนี่นั่นแล้วพี่พระเอกเอาปืน100 นัดมา ปืน100 นัดในเคาน์เตอร์สไตล์เรียกว่าปืน51เด็ก PUBG สมัยแล้วปืน100 นัด แกก็ยิงขึ้นมายิงโอ้โห ยึดเครื่องบินเอาของคืนแกยิงอ่ะแกก็บุกขึ้นไปข้างบนเสร็จ โอ้ยผมเกินเล่าข้าม แกก็เคลียร์เรียบร้อยนะคะ พอขึ้นไปคือเครื่องบินมันหยุดละแต่ว่าไอ้รัฐมนตรีหรือว่าไอ้ที่ปรึกษาของอิหร่านอ่ะเขารัดข้อมือกับกระเป๋าที่มีนิวเคลียร์อยู่ พี่ทาได้คิดเอาปืนสั้นเก็บปืนยาวปล่อยห้อยใช้สายดอบเนี่ยปล่อยห้อยแกหยิบปืนสั้นมายิงใส่ข้อมือ อิหร่าน สักแกหยิบมีดข้างหลังแกมาแล้วแกก็ปาดพึบ คือแกเอาปืนยิงใส่กระดูกข้อมือค่ะ เพื่อไม่ให้มันต่อเนื่องแกก็ ปาดตรงนั้นเลยปึ๊บโห โคตรเดือดคือในบอกมันมีการซับซ้อนพี่หลอกเวอร์ชันต่างๆนะ จนถึงฉากสุดท้าย ผมคิดผมดู Shooter อยู่จริงไม่ได้บนปีนะคะ นึกดู Shooter จากบ๊อบลีสวาแกต อันนี้เป็นพันจ่าเอก เบนสตีเวนสันใช่ไหมใช่สิเบนสตีเวนสัน ใช่ปะวะ เบนเอ็ดเวิร์ดไอ้เหี้ยเบนสตีเวนสันเหี้ยเบนเอ็ดเวิร์ดอ้าว โคตรเชีย แกก็วางระเบิดวางฐานคือรอให้อิหร่านมาโจมตีแก เพราะว่าแกมีนิวเคลียร์อยู่กับตัว แกก็คุยกับคาวที่เป็นแบบไอทีของมอสซาดของอิสราเอลค่ะ แกก็ใช้วิธีการแบบข้าม IP อะค่ะ คือหมายแบบ IP วิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนอะวิ่งไปมาคือไม่เจอตัวแก แกก็ปลดล็อก VPN ให้รู้ว่าแกอยู่มิวนิกอยู่แบล็คฟอเรสต์ โอ้โห อิหร่านมาอีกหนึ่งนาที คือแบบมึงมีกองกำลังนอกประเทศเยอะขนาดนั้นเหรอประมาณ30คนค่ะ บุกเข้ามาพระเอกมีเงินยับฉากนี้ผมชอบมาก ว่า shooter ค่ะ ใช้ระเบิดช่วยใช้ปืนช่วยวาง magazine ในจุดที่เป็นบังเกอร์ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะแล้วมายิงสู้ แต่คือสุดท้ายแล้ว มันก็ยากอ่ะ แล้วแกวิ่งหนีเข้าป่าแต่โดนยิงแกวิ่งหนีเข้าป่าอ๋อเหรอ แกไปยิงมันป่าแล้วโดนป่าโดนอิหร่านอิหร่านไม่ได้ง่ายๆค่ะขึ้นไปบนที่สูงยิงมา จังหวะแกพลาดจากป่าแต่ค่ะมันเลือดไหลเยอะค่ะมันในเกมอะเลือดไหลเยอะหลับอะ ทีมอัลฟาของซิลทีมอัลฟาทีม A ที่เป็นค่ะ โอ้ย ที่เป็นของพี่คิดแพทอะค่ะ แป๊บนึงนะ นี่คิดแพทอะค่ะ มาช่วย เจมลิสสองเพื่อนมาช่วยใส่เกงยิงกันเสื้อดาวก็มาช่วยยิงกันโอ้โหผมนี่เลย เฮียเจ็บชิบหายโคตรดี คือถ้าคนชอบปืนชอบชุดแต่งชอบอะไรผมเห็นเมื่อกี้อยู่แล้วอ่ะ มันเท่อะมองไม่ถูกอ่ะ ถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไปดูเถอะแต่ชอบแนวอย่างเงี้ย เนื้อเรื่องก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยาก ดูเข้าใจได้ง่ายสนุกบอกเลย ก็เป็นแบบ พอประมาณนี้ค่ะผมดู2 วันจบผมดูวันละ4 ตอน ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะสุดท้ายนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ